กระทู้ที่จะมาเล่าสู่กันฟังในครั้งนี้มีอยู่สองคำคือคนที่มีความมั่นใจสูงและคนที่มีจิตใจสูง ถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกแบบไหนคะ ถ้าการที่ กรณีคนที่มีความมั่นใจสูงก็อาจจะวัดกันด้วยวัตถุนิยมเช่นหน้าที่การงานมั่นคงร่ำรวยเงินทองมีบ้านมีรถเป็นต้นส่วนคนที่มีจิตใจสูงไม่มีความจำเป็นต้องเป็นคนรวยหรือเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะแต่คุณรู้ไหมว่าถ้าคนไหนสามารถที่จะเข้าใจความเป็นจริงของชีวิตได้คนคนนั้นเนี่ยต้องหันมาพิจารณาคนที่มีจิตใจสูงแน่นอนค่ะว่าคนที่มีจิตใจสูงนั้นเป็นคนที่มีเมตตาสูงเสียสละสูงมีฉันทะซึ่งแปลว่าความพอใจในการทำมาหากินไม่เห็นแก่ได้และคนที่มีจิตใจสูงนั้นผลพลอยได้จะเป็นคนที่มีความมั่นใจสูงไปในตัวด้วย ได้ประโยชน์มากๆเลยนะแต่ประเด็นคือต้องเป็นคนที่มีจิตใจสูงจริงๆนะห้ามคิดเองเออเองเด็ดขาดเลย ถ้าเรียนรู้เรื่องของกายจิตวิญญาณให้เข้าใจจริงๆคุณจะตกใจเลยแหละว่าอุ๊ยทำไมเราถึงปล่อยจิตใจให้ต่ำมากๆขนาดนี้ถ้าคุณเป็นคนมีความเชื่อมั่นสูงแต่จิตใจ เอ่อต่ำจริงๆเลยค่ะคุณก็จะเป็นดาวรุ่งพุ่งสู่ฟ้าอยู่ชั่วขณะหนึ่งสักพักก็จะถลาลงดินเลยบางคนนะถลาลงสู่เมนเลยก็มีค่ะเรียกได้ว่าดาวรุ่งพุ่งสู่เมนก็ได้แต่ถ้าคุณยกระดับจิตใจให้สูงเข้าไว้ มันก็จะเกิดคำที่ว่ามีศักยภาพและก็มีความศักดิ์สิทธิ์ เจนจิขออนุญาตโยงไปถึงประโยคที่ว่าศักยภาพเป็นฐานของความศักดิ์สิทธิ์ความศักดิ์สิทธิ์เป็นบัลลังก์ของศักยภาพนะคะคำว่าศักยภาพก็คือคนที่ทำอะไรจะมีลักษณะมั่นใจสูงแล้วก็ประสบความสำเร็จในการทำมาหากินหรือการกระทำอื่นๆที่ตรงไปตรงมาก็จะเกิดความมั่นคงเมื่อศักยภาพมั่นคงแล้วทีนี้ ก็จะไปเป็นฐานของความศักดิ์สิทธิ์ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์นั้นก็ต้องเกิดจากคนที่มีจิตใจสูงเพราะหากจิตไม่สงบไม่สะอาดไม่สว่างพอจิตก็ไม่มีทางที่จะศักดิ์สิทธิ์แน่นอนเลยทีนี้ก็ไม่สามารถไปเป็นบัลลังก์ให้กับศักยภาพได้ดีคำว่าบัลลังก์ความหมายโดยนัยยะก็คือพระแท่นที่นั่งสำหรับคนใหญ่โต อีกนัยยะหนึ่งก็คือคำว่าศักยภาพเปรียบเทียบได้กับคำว่าเก่งส่วนคำว่าศักดิ์สิทธิ์เปรียบเทียบได้กับคำว่าเฮงค่ะถ้าคุณมีทั้งความเก่งและความเฮงรับรองค่ะชีวิตคุณเนี่ยสวยหรูสวยงามแน่ๆถ้าคุณมีทั้งสองอย่างนี้นะคะคุณลองคิดกันดูค่ะว่า ชีวิตของคุณจะโชติช่วงชัชวาลกันขนาดไหน เอาละค่ะ ไว้เจนจิจะมาพูดคุยเล่ากันใหม่ในเรื่องราวแบบนี้กันอีกนะคะ ให้ทุกๆท่านติดตามกันไปเรื่อยๆค่ะ ยังไงก็มีสิ่งดีๆมาฝากกันเสมอค่ะ รักษาสุขภาพเช่นเคยนะคะ เจ้าโควิดตัวร้ายยังอยู่ หรือในเรื่องของช่วงนี้หน้าฝนก็ให้ระวังฝนตกระวังยุงลายกันด้วยนะคะ เจนจิเป็นห่วงค่ะ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ